ไอ้เขตหายไปนานเลยนะคิดฮอดหลายใช่ครับบ่ได้มาไลฟ์ ไม่ได้มาไลฟ์ใน TikTok นานนานมากแล้วนานมากแล้ว
ขนาดใส่ฟิลเตอร์เนี่ยสิวไหมโอ้
อยากเห็นอะไรแต่ย่ำซักผ้าเจ้าซักผ้าจิ เอาที่สบายใจครับลูกชายพนะเพิ่นว่า เบิ่งขนาดใส่ฟิลเตอร์เด้สิวแม่โอ้ย อยากเอามือบิดออกได้เด้เนาะ ขอบคุณครับไปส่งหัวใจมาให้ว่ากัน ไหลโลผานั่นนะโอ้ มันจอหากันเฮ็ดหยังอยู่มันจอหากันเฮ็ดหยังอยู่ ไปใส่น้อยไม่ได้ไปใส่ครับไม่ได้ไปใส่ครับผม พี่ปิยฉัตรไปไหนคะน้องอยู่อุบลนะครับน้องอยู่อุบลครับ น้องกลับบ้านครับผม น่าสงสารเนาะ เสียงเป็นหวัดโอ้ดีขึ้นครับดีขึ้นมาก จากมือนั่นที่ไรดีขึ้นมากดีขึ้นมากเลย นึกว่าจะไปขายลอตเตอรี่ที่อุบลโอ้ยขอบคุณสร้อยนะครับผม หรือว่าไปอุบลดีครับไปแบบอุบลเลยบอกคืออยู่ด้วยเนาะ เอาอย่างนี้แป๊บ เอาบ่ฮอดบ่เกินเที่ยงคืนเนี่ยฮอดโอ้บ่ฮอดดอก ผมเบิ่งแล้วผมเบิ่งใน Google Map แล้ว500จากกิโลวะ500นิดๆนี่แหละ500หาง แม่นบ่วะ ประมาณเนี่ยประมาณ500กิโลอ่ะ ขับแป๊บเดียว8 ชั่วโมงโอ้ผมขับรถเร็วบ่ฮอดดอก8 ชั่วโมง6-7 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วไปโดนกักตัว14 วันเดียวบ่เร็วไปกักกันยังเนาะ ไปโลดพะนะโอ้ บอกคือเทมันจบเลยผมมีเงินค่าน้ำมัน จนช่วงนี้จนครับ ไปแบบบ่บอกเลยว่าโอ้เนาะ ไปจากไกลเพิ่นโอ้ไปก็โอ้ยมัน บ่มีเงินเนาะซื้อหยังไปฝากเพิ่นขอยืมหนูจันแหน่สินะ แต่มันมีเงิน ขอโทษครับ ร้องเพลงแพงอายได้บ่ อันน้องฮัก อายสิหอม มามันบ่รู้ แพงอายโอ้ยขอบคุณกับข้อความครับผม พี่อิหยังเนี่ยบอกชื่อผมด้วยผมเห็นส่งมาหลายเทื่อหรอก ชื่ออัน TikTok เพิ่นว่าอิหยังตาปูอิหยังเนี่ยนะ ตู้บอนอิหยังเนี่ยนะ เห็นส่งมาตลอดเลยขอบคุณมากนะครับ พี่ตะ พี่ตะอ๋อ ขอบคุณพี่ตะนะครับผมขอบคุณพี่ตะครับผม แค่6 ชั่วโมงถึงโอ้ยอย่าว่ามันผมบ้านผมมันบ่อยู่ในตัวอุดร บ้านผมมันอยู่พี บ้านผมอยู่ห่างจาก ตัวเมืองนะ ถ้าจากอำเภอผมอะไปจังหวัดอะมัน89อุบลมัน89ไหม ประมาณ90โอ้มองป้ายอันนั้นที่มันเลื่อยเลื่อยนะไปประมาณ89ถึง90กิโลเนี่ยแหละจากอำเภอไปดิแต่ว่าจากบ้านผมไปอำเภอเนี่ยก็13ถึง15กิโล ประมาณนี้ผมจำแน่นอนบ่ได้รวมกันเป็นหลักร้อยอ่ะร้อยกว่าร้อยนิด จากผมไปอุดร น้องเขตอยู่อำเภอใดผมอยู่สุวรรณครับเออผมอยู่สุวรรณนะผมอยู่น้ำโสม ข้าแต่ว่าสิไปอันงานบวชหมู่อยู่สุวรรณหลายอะวันศุกร์นี่ผมอยู่สุวรรณพะนะ ผมอยู่อำเภอน้ำโสมครับ คิดฮอดอายได้จ้าขอบคุณครับผม ร้อยเอ็ดติอายอยู่อุดรอยู่อุดร บ่แม่นสุวรรณสุวรรณคูหา สุวรรณคูหาหนองบัว อยู่ใกล้ๆบ้านผมอยู่ห่างอำเภอสุวรรณอยู่ห่างจากบ้านผมฮอด20โลซั่นบ่ บ่รู้ สิไปงานวันเกิดหมู่ครับ เออบ่งานวันเกิดนะงานบวชหมู่ ระวังไปงานบวชโควิดนะ ไปไปครับมันเป็นเพื่อนสนิท ครับแล้วเขาไม่ได้จัด ตอนแรกเขาจะจัดแบบว่าเพื่อน เพื่อนที่อันนั้นนะครับที่มันบวชเนี่ยนะมัน มันเป็นนักร้องด้วยกันแล้ว มันมีวงดนตรีมีรถแห่ อัน เรามีรถแห่นำที่แรก ก็สิ รถแห่หยังมาเบิดซุอย่างพุ่นล่ะแต่ว่า มันมีโควิดก็เลยบวชแบบ ธรรมดา บวชเงียบๆนะครับผมโอ้ขอบคุณพี่ออยใช่ไหมครับผมขอบคุณพี่ออยที่ส่งของขวัญมาให้ด้วยนะครับ อ้ายเคยมาร้อยเอ็ดบ่จ้ะเคยไปอยู่ครับเคยไปสองเทื่อ เทื่อแรกก็ไปบ้านป้า ตั้งแต่น้อยๆแล้วก็เทื่อที่สองหันไปตั้งแต่ม.2ไปทัศนศึกษาม.2ม.3อะม.2ม.3บ่ม.2กับม.3เนี่ยผมจำบ่ได้ น่ารักมากขอบคุณครับผม อำเภอหยังหมายถึงหยังครับผม ฝนตกบ่ทางอุดรนั่นล่ะตกครับตกไปบาง สองสามมื้อคือหลังเลยครับมื้อสองมื้อมานี่บ่ได้ตก ร้อยเอ็ดอิหยัง อิหยังครับอำเภออิหยังผมสิไปงานบวช หมู่อยู่อำเภอสุวรรณคูหาอยู่จังหวัดหนองบัวครับผมไม่ได้ไปร้อยเอ็ด หมายถึงว่าถ้าไปอันบ้านป้าผมจำบ่ได้ถ้าสมมุติว่าถามบ้านป้าจำบ่ได้จำอำเภอบ่ได้ อ้ายเขตสิไปไสครับมานั่งเล่นในรถซื่อๆครับฮอด บ้านรถ แจ๋วเนี่ยโอ้เจ้าของงานบวชมาแล้ว สวัสดีนะครับผมเพื่อนเจนะครับณัฐกรนะครับผม เตรียม โอ้บอกว่าสิไปเลยบอกว่าสิไปหา บวช เล่า เป็นตะแพงบ่แพงครับบ่แพงครับบ่แพงต่อรองกันได้ บ่คือทอดน้องปิยฉัตรบ่น้องคือทอดตลอดครับคือทอดตลอด สุดยอดเจอกันเจอกันเพื่อนเจอกันเจอกัน เดี๋ยวจากน้อยเกิดสิได้เอิ้นพระจีแล้วนี่ งานบวชสุวรรณคูหาบ้านใดล่ะมันอยู่บ้านอันวิจิตรบอกมันว่าถ้าผมจำบ่ผิดบ้านวิจิตร รถสวยจังบ่ละหก รกมากครับรถรกมาก เอ็นดูความอ้าย เอ็นดูนะ โอ้บ้านวิจิตร ตำบลนาดี สวัสดีครับน้องเพชรสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แต่ว่าจักหน่อยสิเข้าไปเล่นอยู่ในอำเภออยู่ดอกฮ้อน โอ้บ้าน สวัสดีครับคนหล่อไปไหนครับไม่ได้ไปไหนครับไปไหนไม่ได้ไปไหน แต่ว่าสิไปอันนั้นอยู่ สิไป อำเภอไปนั่งเล่นอยู่เซเว่นจาก3-4 ชั่วโมงก่อนเอาสาไปปูนั่งเล่น นั่งเล่นในเซเว่นเลยล่ะ ฝนไม่ตกครับไม่ครับไม่ ผู้ใดนั่งอยู่ข้าง หลังลูกบ่มี ไม่มีใครนั่งอยู่ด้วยเลยครับในรถคันนี้ คิดฮอดแต่ผู้อันนั่งข้างๆนี่ละ คิดฮอดเขาแฮง ติดแอร์เลยจ้ะบ้านไม่งบครับ ขับรถไปเที่ยวอุบลไหมครับไม่ไกลหรอกโน่ง่วยไม่เจอจะท่าก็เด้อไปเลยเด้ ท่าก็เด้ มันท่าคอยขับไปแป๊บเดียวเท่านั้นเด้บ่มีเงินน้ำมันซื้อ ไปกับใครนั่งเล่นนะนั่งเล่นผู้เดียวสัตว์พูดนั่งเล่นผู้เดียวในเซเว่นที่ซื้อนี่ครับผม ขอบคุณพี่สุ วิมาลีเหรอ ไม่ขอบคุณนะครับของขวัญ บอกมีงานร้องเพลงมาจากโอ้ยบอกมีแล้วครับผมช่วงแบบนี้จะไม่มีงานร้องเพลงเนาะ ขอบคุณที่สุกัญญาด้วยนะครับผม ปิยา คิดเอาบอกลาใช่เลยอดเอาบอกลาใช่แล้วอ๋อ โอ้ยขับรถแป๊บเดียวที่นี่ใช่จะไปนี่ สมูน แค่บอกว่าอยากเจอบ้านเธอแค่ปากซอยยังไง มูเจ้าห้ากันได้กินยังกินสวย อยากให้ของขวัญแต่เฮ็ดบ่เป็นปึกคักนะ <laughs> บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยัง ค่าน้ำมันเท่าไหร่ 150,000 ครับผม โอ้ บ่แม่น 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 ค่าน้ำมันเอาจัก 700,000 นะ ค่าน้ำมันจัก 700,000 โอ้ บ่แม่น ค่าน้ำมันล้านหนึ่ง ค่าน้ำมันล้านหนึ่ง ค่าน้ำมันล้านหนึ่งครับ ค่าน้ำมันล้านหนึ่งครับ ค่าน้ำมันล้านหนึ่ง ไปฮอดแล้วก็กองค่าน้ำมันไปให้พ่อแม่เขาเลยนะ ผมทรงนี้อ้ายหล่อและหน้าเด็ก ก็ขอบคุณครับผม โอ้ย อย่างพ่อค่าดองพอดีดอก <laughs> ค่าดอง ค่าน้ำมันหรือค่าดอง โอ้ย ค่าน้ำมันล้านหนึ่งก็ยังว่า ค่าน้ำมันล้านหนึ่ง เนาะ โอ้ สิออกหมู่น้อยทางนี้เนาะ ปิยฉัตรไปไหน นอกใจน้องแล้วบ่น้อ บ่ครับ บ่ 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 น้องก็อยู่บ้านแหล้ว น้องก็อยู่อุบล อยู่บ้านน้องพุ้นแหล้วเนาะครับ นอกใจน้องแล้วบ่ บ่เคยมีครับ รอถูกรางวัลที่ 1 ก็จะโอนให้ สาธุ ผู้ใดอยู่ในนี้ ถูกรางวัลที่ 1 โอนให้ข้อยแหน่เด้อ ถ้างั้นค่าดองต้อง 10 ล้าน โอ้ หาให้มันได้ฮอดหมื่นก่อนครับ จังหวะนี้ <laughs> เงินหมื่นก็หายาก ยากอยู่นี่ จังหวะนี้ อย่าว่าแต่เงินหมื่นเถาะ เงินพันก็ยังหายากเลย แล้วก็มีอันนั้นนำดิ พอดีนะ อันอยู่ข้างบ้านนี่ อ้ายที่เพิ่นรู้จักนะ เพิ่นไปได้เมียอยู่กาฬสินธุ์บัด เพิ่นเป็นครูดอก แล้วเพิ่นสิมากลับมาบวชอยู่บ้าน บัดนี้ อันพี่น้องฝั่งเมียลาวหั้นเป็นครูบ่ เอาเป็น FC คือกันบัดนี้ อ้าว ลาวก็เลยมา ยังบ่ได้ไปหา เพิ่นยังบ่ได้มาถ่ายรูปนำอยู่ สวัสดีค่ะสบายดีบ่น้อยสบายดีครับสบายดี น้องกลับอุบลแล้วหรือแม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่นเมื่อวานนี้น้องก็ไลฟ์อยู่บ้านเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งได้ในอันเฟซอันบกอันน่ะไผบ่ทันได้เบิ่งไลฟ์ไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังน้องได้เนาะครับปิยฉัตรผู้สาวบ้านนา บ่เป็นหยังพ่อใหญ่หนูจัน เราบ่เอาค่าดองแพงดอกล่ะเนาะ คืออยู่ครับเป็นแบบนั้น เอาล่ะให้เราเอาแพงหลายทางลูกสาวเราอีกเนาะ บ่พอบ่ ดูแลตัวเองนำเด้ออายเช่นกันนะครับผมสุภูสุคนก็ดูแลเจ้าของนำเด้อครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม เออเงินลอยมาหน่อยตัวหนึ่งเนาะ เบิ่งแล้วค่ะอ่านเต็มคอมเมนต์ สบายดีบ่ล่ะสบายดีครับสบายดีสบายดี น้องลาน่ารักมากเมื่อวานน้องอายบอก เมื่อวานน้องบ่ได้น่ารัก เพราะว่าน้องน่ารักซุมื้ออยู่แล้วครับบ่ได้เฉพาะเมื่อวาน เฮ็ดหยังอยู่อ้ายนั่งเล่นอยู่ในรถซื่อนี่ล่ะฮ้อน อิหยังมาหิ้วหิ้วหิ้วมาหิ้วอิหยังมาเจ้า บอก สวัสดีค่ะอยู่อุบลอยู่อำเภอเนี่ยผมไม่ได้อยู่อุบล ผมอยู่อุดรครับผมอยู่อุดรกทมฝนมาแล้วจะว่าแก้วแก้วยังมันแก้ว อ้ายจ้าอยากกินเฮือนอ้ายโอ้ยเฮือนผมก็ธรรมดาครับ สิว่าจังได๋ล่ะแป๊บนึง นี่แหละเฮือนผมเป็นทับเฮือนธรรมดาครับเฮือน สำนีประมาณสำนีแหละครับผมอยู่ในรถอยู่ผมอยู่ในรถ รีวิวเฮือนเด้อเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสิมารีวิวเฮือนหยังเฮือนหกคือหยัง ย้ายวิไปไสเราไปนั่งเล่นไสวะ เราไปนั่งเล่นอยู่เฮือนแม่ป้าครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย หนุ่มอุดรหลงรักงามงอน ฮ้อนบ่ครับแม่นแม่นฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนล่ะ โอ้ย คนละลุกหรือว่าใส่แว่นกับบ่ใส่แว่น ฮ้อนบ่ค่ะคือเข้าไปอยู่ในรถแม่นครับฮ้อนหลายอยู่บ้านในบ้านบ่มีแอร์นะ ก่อนไปเที่ยวแบบอันแวะไปอุบลก่อนบ่ก่อนกลับกรุงเทพโอ้ยากครับยากยากยาก สถานการณ์แบบนี้ยากยาก เฮาอาจจะบ่เฮาบ่ได้ย้านอิหยังดอกเฮาย้านถ้าสมมุติ เฮาขี่รถไปเฮาไปติดเชื้อบัดนี้เอาไปหาเพิ่นโอ้ยบ่คือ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 ไว้สถานการณ์ดีก่อนค่อยพ้อกันก็ได้ น้ำแข็งใส10ถ้วยส่งเชียงรายเด้อโอ้ยเราบ่ได้ขายโดนแล้ว <laughs> แล้วแต่อารมณ์เราดอก อ้ายเขตจ๋าอ้ายอยู่อำเภอใดจ๊ะอ้ายอยู่อำเภอน้ำโสมครับอยู่อุดรอยู่อุดร สู้ๆอยู่นี่ก็หาของลำบากแม่นแม่นครับผม บ่ข้างเพชรเป็นลิเวอร์พูลเนาะอ้ายโอ้อย่าอย่าอย่ามาสิมาเว้าเด้อลิเวอร์พูลมาอยู่ในรถนี่บ่ได้ดอก อิหยังที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลอะนอกจากโตคนนอกจากโตคนอยู่ได้อยู่บ่เป็นหยังแต่ว่าหากมีสัญลักษณ์ลิเวอร์พูลข้างในนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เจ้าเห็นบ่เนี่ยรถข่อยใส่อิหยังอยู่สิมันลิเวอร์พูลอิหยังก่อนโอ้ หยอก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  อายุเท่าไหร่ครับ24 ปีครับผมปลายปีจัง25ตุลา25ขอบคุณนิยาอีกรอบส่งมีมากนะครับผม อ่อนจักหน่อยเด้อในเด้ออิหยัง หนูทีมลิเวอร์พูลแม่จ๋าเอาไอทีมแมนยูแม่ โอ้ เด็กขาใช่ลิเวอร์พูลเออเออก็เออเออเออเป็นเสียไป บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า ยิ้มตาตีบด้วยอ้ายเอาพูดได้สิมันยิ้มมันก็ต้องทุกคนยิ้มมาตามมันต้องเล็กลงอยู่แล้วครับผมนี่พูดได้สิไปยิ้มแบบ บ่มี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 ทุกคนยิ้มมันก็ ลงเป็นธรรมดาครับ หนูทีมใหญ่ปิยฉัตรเด้อจ้า เอาโอเคให้อภัยซั้น กินข้าวแล้วยังอ้าย บ่ครับบ่ครับ เดี๋ยวไปกิน ไปหา ก็บอกแล้วว่าไปหากินในนั่นเอา ไปนั่ง เอาสาดไปปูนั่งเล่นในเซเว่น ให้อภัยไว้ถนอมบัลลา ว่างๆก็ไปปลูกมันซอยน้องแหน่เด้อทางอุบล โอ้ย ผมเสียบมันเป็นอยู่เดะ แต่น้อยน้อยผมไปรับจ้างเสียบมันอยู่ได สบายดีบ่สบาย สบายดีครับ สบายดี ก่อนทางได้เจ้าพ่อคอซีรีส์ โอ้ยอยู่ว่าถ้าอั่นวินเซนโซตอนใหม่มาอยู่นี่ โอ้ย สั่วสิฮอดวันเสาร์ FC จากลาวเด้อ โอ้ สำบายดีครับผม ไลฟ์โดนโดนแหน่เด้ออ้าย ไผว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็นั่นล่ะเนาะไลฟ์โดนเติบแล้วเดะนี่ มันอยู่ในรถขอบีบสิวหน่อย มันไม่ มันสิบอกว่าจั่งใดดีล่ะ มันยังบ่ขึ้นมาแหม มันยังบ่ขึ้นแบบเป็นก้อนขึ้นมา มันจะเป็นแบบ ผมจะเป็นคนที่เป็นสิวแบบเนี้ยบ่อยมาก เป็นก็เป็นแบบเม็ดใหญ่ๆเลยอะ ปูเสื่อหน้าเซเว่นนำเซเว่นแม่น เอาสาด สิเอาสาดเข้าไปปูนั่งเล่นข้างในอยู่ <sighs> ไป สิไปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวขอตัวลาก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่